สวัสดีบรรยากาศ แดดลมลมตกพี่น้อง ตะเวนอ่อนๆพี่น้อง ไม่แดดอ่อนๆนี่แหละตะเวนอ่อนนี่แหละพี่น้อง ฝนบ่ตกพี่น้องเลย ฝนบ่ตก คลิปนี้ก็จะพาเบิ้ง นี่แหละ เอาปล่อยป่ามือ วันที่เท่าไหร่อีก ได้สี่ห้ามือเลยพี่น้องจับมือบ่ได้พี่น้องประมาณสี่ห้ามือนี่แหละ พี่น้อง ปล่อยปลาลง ประมาณหกถุงพี่น้อง หกถุงห้าร้อยพี่น้อง หกถุงก็ขายถุงละร้อยนะพี่น้อง เขาละว่า ถ้าซื้อห้าร้อยในแถมถุงหนึ่งนะพี่น้อง ราคาปลาพี่น้องปลานิลพี่น้อง ปลานิลปลาตะเพียนพี่น้องอยู่ในรถเขานะ ก็เลี้ยงได้สี่ห้ามื้อนี่แหละพี่น้อง ก็อาหารเฮาที่ก็บอกไปแล้วนะน้องคลิปว่าหั่นนะพี่น้องอาหารเฮา บอกไปแล้วคลิปว่าหั่น <coughs> อาหารธรรมชาติพี่น้อง บ่เห็นดอกพี่น้องปลานี่พี่น้อง ถ้าเฮาเกลืออาหารสำเร็จรูปมันสิขึ้นมาพี่น้อง ถ้าเฮาเกลืออาหารแบบธรรมชาติเฮาสิบ่เห็นตัวปลาพี่น้อง ปลามันมันลี้เฮาพี่น้องมันย้านคนอยู่ พี่น้อง นี่แหละ น้ำแบบ คุ้นๆเพราะว่ามันเป็น นี่เด้พี่น้อง นี่เด้อาหารเฮาธรรมชาติก็ได้นี่ ขี้ควายพี่น้อง ขี้ควาย นี่แหละขี้ควายนี่แหละสูตรเด็ด อาหารธรรมชาติก็ได้พี่น้อง บ่ได้ให้หยังพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่ซื้อมาก็ทันได้ให้แบบว่าสิลองเบิ่งนะพี่น้องบ่ บ่ทันได้ให้หัวอาหารมันนะพี่น้อง กะอยู่ประมาณกะว่าประมาณจัก สามเดือนว่าซั่นพี่น้องจังสิ จังสิหว่านอาหารเฮา ให้พี่น้องเบิ่งนะพี่น้องว่ามันสิยังหรือมันสิ บ่ยังนะพี่น้องว่ามันเยอะส่ำใดก็ และบ่เยอะส่ำใดนะพี่น้องก็สิอยู่ดีมีแฮงอีกสามเดือนหมดแล้วพี่น้องไป เริ่มตั้งแต่มื้อนี้ล่ะพี่น้องไปเริ่มนับหนึ่งมื้อเลยพี่น้อง เริ่มนี่ละ เดือนหน้าเนี่ยก็เป็นที่หนึ่งเลยกรกฎานะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เป็นที่สามสิบมิถุนาพี่น้อง สามสิบมิถุนา จะถ้ารอลุ้นนำกันพี่น้อง ว่าป่าเฮาแบบ ปล่อยซื่อๆนี่ ให้กินขี้งัวขี้ควายซื่อพี่น้อง สามเดือนมันสิเยอะส่ำใด ถ้ามาเบิ่งกันที่อีก บ่เลยพี่น้องอยู่ดีมีแฮงบ่เลยพี่น้องถ้าเบิ่งอีกพี่น้อง สิบ่ได้เกลือหัวอาหารใดๆทั้งสิ้นเลยพี่น้อง แบบว่าปล่อยแบบ สิเอาขี้งัวขี้ควายมาลงไว้จังซี่ล่ะพี่น้องใส่ใส่ทิ่มไว้ซ้ายจังซี่ล่ะพี่น้อง ทิ่มไว้ซ้ายจังซี่ล่ะ นี่ล่ะ นี่แหละพี่น้อง ป่าสาตัวนี้แห้งเด้พี่น้องนี่แห้งเด้พี่น้อง เดือนเมษายนแห้งเบิดเลยพี่น้องคู่ปีพี่น้องแห้งคู่ปี มันจะมีป่าเมื่อมาเรื่อยๆ ถ้าเบิ่งอยู่ปีนี้ ป่ามัน ถ้าน้ำแห้งอีกอยู่ดีมีแห้งปีหน้าเนี่ย มันจะมีป่า หลายซ้ำเด้อนะพี่น้องถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งป่าธรรมชาตินำ ถ้าเบิ่งป่าที่ป่านิลกับป่าตะเพียนเฮานำพี่น้อง ป่าป่าป่าตะเพียนป่านิลในสามเดือนพี่น้อง ว่าสิเยอะซ้ำเด้อก็สิว่านหัวอาหาร ขึ้นมาลองเบิ่งพี่น้องนับตั้งแต่มื้ออื่นเป็นต้นไปนะพี่น้อง กรกฎาหยัง กรกฎา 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 กรกฎามิถุนาบ่พี่น้องว่ามิถุนาก็ว่าเดือนนี้เนาะมิถุนาเนาะ เอาอีกสามเดือนบ่พี่น้อง หลายเดือนบ่ถึกพี่น้อง <laughs> ลืมลืมเดือนแล้วพี่น้องงงหลาย หลายเดือนบ่ถึกพี่น้องเอา จังหวะกันเนาะพี่น้องเนาะ จังมาลุ้นกันอีก ประมาณสามเดือนพี่น้องว่า ป่าในราคา ถุงละร้อยนี่ สิ ยังซ้ำเด้อ ปลานิลทำปลานิลกับปลาตะเพียนนี่พี่น้อง อย่างละสามถุง ว่าสิเยอะซ้ำเด้อว่าสิมีรอดบ่นะพี่น้อง แบบเลี้ยงแบบธรรมชาตินี่พี่น้อง เบิ่งแบบธรรมชาติลองเบิ่งนะ ว่าปลาเฮาสิเยอะซ้ำเด้อนะพี่น้องสามเดือนเฮากินแต่ขี้งัวขี้ควายจังซี่นะพี่น้องกินหญ้าแถวนี้พี่น้องตัดให้มัน นี่ล่ะ ถ้ามาลุ้นกันเบิ่งอีกพี่น้อง ไปพี่น้อง ย่างสมธรรมชาติยามมื้อแลงกันพี่น้อง เบิ่งไร่เบิ่งนาก่อน ฝนก็บ่ตกพี่น้องเอ้ย ทั่วเฮาก็ตายเบิดแล้ว เครือนี่ตายแล้วพี่น้อง ก็เกิดเฮาเฮาได้ตำกินอยู่พี่น้องเอ้ย ว่าบ่งามก็ได้ พอได้ตำกินอยู่พี่น้อง กันไว้พี่น้องยันน้ำท่วมซะเอาแยงมาวัดรัดคอไว้ บ่เฮามันเฮามันระบายออกแต่น้ำนะพี่น้องอันอื่นบ่เฮาระบายออกนะพี่น้อง สุด พื้นนี้พื้นที่ที่เฮาจกสระและมีเถียงนานี่ จังเว้าอีกคลิปหน้าพี่น้อง ยังอีกต่อต่อไปพี่น้อง เบิ่งกล้วยเฮาปะ เบิ่งกล้วยเฮาพี่น้อง ต้นกล้วยไปสั่งขายได้เป็นแสนพี่น้อง กล้วยลายขายได้เป็นแสน ของเฮาคือมีแต่กล้วยบ่มีลายพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ขายพี่น้อง คน คนซื้อก็ สร้างกล้าซื้อเนาะพี่น้องเนาะเป็นแสนเป็นล้านบ่ กล้วยเฮาตรงดีเลยพี่น้อง พี่น้อง รู้สึกว่าผ่านอยู่พี่น้อง ผ่านอยู่ ซีดฟาดโก้พี่น้องซีดฟาดโก้บุญมา ซีดฟาดโกบุญมาเบอร์มันสิดกพี่น้อง เบอร์มันสิอึมครึมเขียวเบอร์ลำต้นเยอะเหมือนความเขาเว้าอีหลีพี่น้อง <coughs> เปลี่ยนในพี่น้องในบ้านนี่ วิวัฒนาการในพี่น้องบ้านเนี่ย โปรตีนฝืดแบบใส่แบบธรรมชาติได้พี่น้องบ้านเนี่ย ซีดเบิดเลยมือนะพี่น้อง เครือนี่กำลัง กำลังติ้งกำลังตึงพี่น้อง อันนี้ปลูกมือพี่น้องกล้วยตัวนี้ปลูกมือ ปลูกมือ บ่งามดอกพี่น้อง ปลูกมือ ทั่วเฮา ขามักทั่ว ข่าก็มี ข่า กล้วยพี่น้อง อย่างมันก็ แก้บรรเทาอาการกรดไหลย้อนได้พี่น้องเอ้ย เจ็บท้องแบบ พอทุเลานะพี่น้องไป เป็นยาสามัญประจำบ้านแบบฉุกเฉินนะพี่น้องแบบ มันเทาซื่อๆพี่น้อง จะให้ดีเลยก็เป็นไปบ่ได้พี่น้องเพราะว่ามันเป็นยาทำของธรรมชาติพี่น้อง พวกอย่างกลัวอย่างหยัง เพราะว่ามันเป็นยาตัวเดียวนะพี่น้อง แค่บรรเทาซื่อพี่น้อง นี่เครือหนึ่งพี่น้อง เครือหนึ่ง นี่เครือหนึ่งพี่น้อง นี่เครือหนึ่ง เบอร์หน้าพี่น้องซีดฟาดโกเข้าไปแล้ว ฟาดโก ยาสีฟันใส่ของเขาพี่น้อง ฟังโฆษณา ฟังบุญมาโฆษณาแล้วลองซื้อมาทดลองเบิ้งนะพี่น้อง เอาเอายาสีฟันมาตอนตอนแรกเอาฟาดโกมาซีดเข้าบ้านนี่เราเอา ยาสีฟันมาใส่บ้านนี่พี่น้องเพราะว่า ปวดเขี้ยวนะพี่น้อง เวลาเขาย่ำนั่งนี่มันย่ำบ่ได้พี่น้อง พวกย่ำนะข้ามนี่ เขาย่ำไปแล้วมันเก็บเขี้ยวนะพี่น้อง ก็เลยซื้อมาใส่ลองเบิ้งดู ว่ามันสิ สมคำที่เขาโฆษณาอยู่บอกว่าสมคำล่ำลือที่เขาโฆษณาอยู่บอกในราคาก็ สองร้อยยี่สิบเก้าบาทพี่น้องก็ บอกเลยพี่น้องว่าใส่ได้ดีเลยพี่น้อง ดีเลยพี่น้อง ดีเลยไปพี่น้องจากเคยย่ำนั่งบ่ได้ ในข้ามหมู่นี้นี่ โอ้ย่ำได้เสยพี่น้องเอ้ย สมสมราสมราคาอยู่พี่น้อง สมกับราคาอยู่พี่น้อง สมกับราคาที่เขา โฆษณาอยู่พี่น้อง ปากต่อปากนะพี่น้อง สมผู้ใช้เขาก็โทรมาย้องเขา <coughs> ว่าผ่านอยู่ โอ้หญ้าแถวนี้พี่น้องน้ำแห้งแล้วพี่น้อง น้ำแห้งเบิดละ ถ้าฝนบ่ตกนี่ก็ตายแล้วพี่น้อง หญ้าก็เกิดพี่น้อง หญ้าก็เกิด หญ้าก็เกิดหลายพี่น้อง ฝนบ่ตก เข้าเพิ่นตัดพี่น้อง เข้าตัด ตัดบ่งหญ้าเกิดนะพี่น้อง ฝนตกก็ย่านได้ตัด ตัดเข้าถึงตัดหญ้าโซนนี้อยู่พี่น้องเลย ดอกหญ้าขึ้นงามขนาดเลยพี่น้อง ปัดว่าทุ่งดอกไม้พี่น้อง เอาบรรยากาศ ลมเย็นๆให้พี่น้องเบิ่ง ก็ จังมา สิอัปเดตนะครับพี่น้องเบิ่งอยู่พี่น้องว่าป่าเอาเลี้ยงธรรมชาติปลานิล ปลานิลปลาตะเพียนนี่แบบธรรมชาตินี่สิ อยู่ดีมีแฮงสามเดือนพี่น้องจังสิ ซื้อหัวอาหารมาว่านให้ลองเบิ่งว่ามันเยอะส่ำใดแล้วสามเดือน มันเป็นแต่เลี้ยงบ่หรือว่าบ่เป็นแต่เลี้ยงแบบธรรมชาตินี่นะพี่น้อง เลี้ยงด้วยขี้ขี้งัวขี้ควายนี่แบบ อาหาร ธรรมชาติแบบบ่ได้ แบบว่าบ่มี แบบว่า ลดรายจ่ายลงนะพี่น้องซื้อแต่ปลาพี่น้องบ้านเฮามา ขี้งัวขี้ควายเฮาก็มาหาในบ้านกลางบ้านเอานะพี่น้อง ขอซื้อขอเอานะพี่น้อง เพราะว่ามันหาได้ง่ายพี่น้องพวกขี้งัวขี้ควาย นี่แหละพี่น้อง <laughs> เข้า นี่คือเข้าบ่ได้ดำนะพี่น้องหญ้าก็เกิดนี่สิเลยพี่น้อง จังนั้นก็ไล่ตัด ตัดเลยมาเลย ไล่ตัด คลิปนี้ก็ พาพี่น้องชมบรรยากาศ ซับนี้ก่อนพี่น้อง หมดละหน้าบ้านก็หมดละพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ อยู่ดีมีแหงสุขสุขคนโอ้โรคภัยไข้เจ็บหลายพี่น้อง โรคภัยหลายพี่น้อง ย่างเข้าไปในบ้านเมืองก็พี่น้องบ้านเนี่ย ในเวลาละ คำคอยแรงลมละ คำคอยลมวอยๆเลยพี่น้องเย็นฝนบ่ตกพี่น้องเอ้ย พยากรณ์ว่าจะมีวันที่สี่ที่ห้าเนี่ยแหละพี่น้อง ฝนสิตกดีที่ภาคอีสานพี่น้อง ฝนก็สิตกดี พอแล้วพี่น้องอยู่ดีมีแห่งสามเดือนมาลุ้นกันว่าพี่น้อง สิเอาซื้อหัวอาหารจากชาวบ้านมาว่านให้พี่น้องเบิ่ง ก็เริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาเนี่ยพี่น้องเริ่มนับหนึ่งมา คนละเดือนเนี่ยเขาเดือน สิงหาคนละ น่าจะสิงหากัน สิงหากันยาหมดแล้วพี่น้อง น้องสาว เนื้อที่เขา ปลูกพอได้เบิ่งเด้พี่น้องเลย เห็นผลเด้พี่น้องนะ สามสี่ปีเห็นผลเด้พี่น้องนะกล้วยเขาก็ได้กินละ เห็นผล วงเดินเนี่ยก็ปลูก พืชฤดู ตามฤดู เกษตรนี่เห็นผลอยู่พี่น้อง อ่าส่ำนี้แหละพี่น้องขอบคุณหลายๆครับ